วันนี้เนี่ยก็สยามแก๊ส อี พี ห้าเนี่ยวันนี้เราก็มาอยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่สำนักงานของสยามแก๊สเลย ก็คือจะเป็นละแวกนี้เนี่ยก็จะเป็นละแวกของประตูน้ำซึ่งก็จะมีร้านของอร่อยมากมายเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะไปกันที่ร้านร้านนะร้านหนึ่งนะครับ เป็นเจ้าเก่าแถวประตูน้ำเองซึ่งว่าร้านเจ๊สุนีเดี๋ยวตามดูนะครับว่าร้านเจ๊สุนีเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับตามเลยครับ เมนูบะหมี่หรือว่าก๋วยเตี๋ยวของที่ร้านเนี่ยทางร้านเจ๊สุนีเจ้าเก่าราชดำริเนี่ยก็ยังมีพวกข้าวหมูแดงข้าวหน้าเป็ดด้วยนะครับข้าวมันไก่ รวมถึงข้าวขาหมูต่างๆแล้วก็เมนูจำพวกที่เป็น ผัดไทยหอยทอดก็มีนะครับแล้วรวมถึงที่มีเป็นอของร้านเจ๊สุนีที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นเรื่องของซีฟู้ดนะครับอาหารซีฟู้ดต่างๆก็มีด้วยใน พวกกุ้งอบวุ้นเส้นปลาหมึกย่างอะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้ร้านนี้มีอะไรแนะนำบ้างครับ
แต่มีทุกอร่อยทุกอย่างแต่ว่าขายได้ทุกอย่างนั่นแหละ
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวนี่แบบอันนั้น
ต้มยำค่ะ
เป็นต้มยำ
เกี๊ยวต้มยำ
คน
กับมะนาว
งั้นเอาบะหมี่ต้มยำ
ค่ะ
ก็เนี่ยเมนูสองเมนูที่ทางร้านแนะนำมานะครับก็จะเป็นแรกนะครับเส้นหมี่ต้มยำนะครับก็เมนูขึ้นชื่อของที่ร้านก็จะเป็นเรื่องของก๋วยเตี๋ยวพวกเกี๊ยวบะหมี่ต่างๆนะครับแล้วก็นี่เป็นเมนูต้มยำนั่นเอง ครับผมต่อไปก็อีกเมนูหนึ่งนะครับจะเป็นเมนูบะหมี่ซึ่งอันนี้ก็จะขึ้นชื่อเหมือนกันแล้วก็รวมถึงเรื่องของหมูแดงหมูกรอบแล้วก็เป็ดย่างด้วยนั่นเองครับ ครับตอนนี้เราอยู่กันกับเจ๊สุนีใช่ไหมครับเป็นเจ้าของร้านของร้านเจ๊สุนีเจ้าเก่าราชดำริใช่ไหมครับก็อยากแนะนำเลยว่าร้านนี้ขายอะไรบ้างครับเมนูมีอะไรบ้าง
เป็นหลักก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟ บะหมี่เกี๊ยวข้าวมันไก่อย่างเงี้ยค่ะข้าวขาหมู
อันนี้ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ร้านนี้เหรอเปิดมาประมาณสามสิบห้าแล้ว
อืมสามสิบห้าปีเลยนะครับแล้วก็เป็นอันนี้เป็นสาขาเดียวหรือสาขา
ค่ะ สาขาเดียว
อ๋อมีสาขาเดียวเลยใช่ไหมครับก็คือเปิดมาตรงนี้ตั้งแต่ตั้งแต่สามสิบห้าปีแล้วตรงแถวประตูน้ำนี่เลย
ค่ะอยู่แถวเนี้ยแต่ว่าย้ายไปย้ายมามามาอยู่จุดตรงนี้
อ๋อแอบไปแอบมาใช่ไหมครับแล้วเมนูนี้เหมือนกับว่าผมเห็นมีความหลากหลายมากเลยแบบตอนแรกก็มีรายอาหารเยอะเท่านี้เลยนะครับหรือว่าค่อยเพิ่ม
ไม่ใช่ เพิ่มมา
อ๋อตอนแรกอาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวมาก่อน
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก่อนแล้วก็เพิ่ม
ใช่
หมูกรอบเพิ่มเป็ดเพิ่มอะไรเข้ามาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมก็อย่างที่เห็นครับว่าจะมีแบบว่า ขายเป็ดด้วยก็เอามาใส่ในบะหมี่ด้วย
แล้วแต่ลูกค้าไงได้
แล้วแต่ลูกค้าสามารถสั่งได้เลยใช่ไหมครับว่า
ได้สั่งได้ใส่อะไรก็ได้
เอาเนื้อสัตว์นี้มาใส่ในนี้ก็ได้เหมือนกัน
ได้ แล้วแต่ลูกค้าเลย
ถือว่าเป็นร้านแบบตามสั่งเลยลูกค้าอยากกินแบบไหนเจ๊สุนีเขาจัดได้ให้หมดเลยนั่นเองครับ
ได้ ได้ได้
ก็รวมถึงราคาเนี่ยก็ก็ไม่ได้ขายแพงมากนะถึงจะอยู่ในย่านประตูน้ำแต่ผมว่าราคาก็กลางๆใช่จะหกสิบเจ็ดสิบประมาณนี้ก็ราคาไม่แรงมากด้วยเลย
ค่ะ ก็หกสิบ ค่ะ ค่ะ
ก็เหมาะสำหรับคนที่ทำงานบริเวณนี้เนาะก็มากินส่วนมากก็จะเป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานแถวนี้ใช่ไหมครับมาทาน
ได้ ต่างชาติบ้าง
เอาไปชาวต่างชาติด้วยเลยครับที่มากินของร้านเจ๊สุนีใช่ไหมครับลูกค้าจะมาทานบริเวณช่วงเวลาไหนเยอะที่สุด
ก็เชียร์จะเยอะ
เอาช่วงเวลาเที่ยง
ว่าค่ำๆก็เป็นต่างชาติเยอะ
นี้เปิดปิดกี่โมง
อ๋อเปิดเปียร์เปิดหกโมงเช้าแต่ตอนนี้เปลี่ยนถึงเที่ยงคืน
อ๋อปิดเที่ยงคืนเลยนะครับแต่ว่าเปิดนานมากครับผมแล้วมีวันหยุดไหมครับ
ไป ยาว มาหยุดจะไม่มีจะหยุดเทศกาลประมาณสงกรานต์ครั้งหนึ่ง
อ๋อจะไม่มี อ๋อก็จะหยุดตามเทศกาลเนาะแต่ส่วนมากก็จะเปิดยาวๆไม่มีวันปิด
เปิดยาวๆได้
ขอบคุณเจ๊สุนีมากนะครับที่ให้สยามแก๊สเนี่ยมาร่วมรีวิวแล้วก็มาร่วมอร่อยกับร้านนี้นะครับก็วันนี้เนี่ยสยามแก๊สเนี่ยก็ไม่ได้มาตัวเปล่าด้วยก็มีของสัมมนาคุณมามอบให้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับของสัมมนาคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สยามแก๊สอร่อยยกนิ้ว
ครับแก ขอยก
วิธีการเดินทางมาของร้านเจ๊สุนีเจ้าเก่าราชดำริเนี่ยก็ร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่บริเวณของแยกประตูน้ำเลยนั่นเองซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็จะอยู่ติดกับท่าเรือคลองแสนแสบนั่นเองครับสำหรับใครที่ จะมาจาก Google Map เนี่ยก็จะมีพิกัดของร้านเจ๊สุนีด้วยนั่นเองครับก็สามารถตามมาที่ Google Map ได้เลย